สวัสดีค่ะ พี่ตาก็เปิดตัวอย่างอันเดียวไวสุดๆ มาพบกับพี่ตาอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ พี่ตาก็ได้แกงเปรอะหน่อไม้นะคะ ทุกคน แกงเปรอะหน่อไม้หนึ่งถ้วย แล้วก็ ปลาส้มเนาะพี่ตาก็เป็นหวัดชิๆเซาะๆหน่อยเนาะวันนี้ก็แพ้อากาศแพ้ขี้ฝุ่น กับข้าวเหนียวนะคะ ทุกคนพี่น้องเพื่อน FC ทุกคน มากินข้าวเหนียวกับพี่ตานะคะ แกงเปรอะหน่อไม้กับข้าวเหนียวค่ะทุกคนจ๋า ใช้มือนะ ขอใช้มือนะ มีปลาส้มแล้วก็มีผักเล็กๆน้อยๆของพี่ตานั่นแหละเนาะมาพี่น้องไม่พูดมากกินเลยค่ะ ปลาส้มค่ะปลาส้มน่ากินไหมครับปลาส้มปลาตะเพียนนี่แหละแต่น้องคนไทยเขาทำขายเนาะ ตอนนั้นเมื่อคลิปก่อนนู้นพี่ตาสั่งน้องเขา เป็นไส้กรอกกับไส้อั่วเนาะตอนนี้เป็นอันปลาส้ม แล้วก็แกงเปิดหน่อไม้ใส่เห็ดสวีเดนค่ะหมูสามชั้นนะคะทุกคน หมูสามชั้นเห็นไหมล่ะ อันนี้หมูสามชั้นค่ะ อันนี้เป็นผัก หน่อไม้กับเห็ดสวีเดนนะคะ เห็ดผึ้งหวานค่ะทุกคน มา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 แซ่บกับพี่ตานะคะ ใช้มือจกนะคะทุกคนโอ้ตาย นี่ค่ะเห็ด เห็นเขาทำในหนังเอากระดาษฟอยล์มาห่อง มาลอง สีสันจะได้สวยใส จะได้สว่างหน้า พี่ตาขอจกข้าว ปลาส้มก่อน นี่ พริกขี้หนูสด เนื้อขาวเจาะ ผักชีดาว แกงน้ำยานางสีสันสวยมากทุกคน แซ่บมากเลยน้อง หมูแน่นๆ เพื่ออากาศพี่น้อง เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว เดี๋ยวบวกเดี๋ยวลบเดี๋ยวบวกเดี๋ยวลบมันเลยอากาศแพ้อากาศ แต่น้องเขาทำอร่อยอยู่นะพี่น้องเจ้าข่าว อร่อยอยู่ ไม่ไหว ขึ้นจมูก ผักที่เหลือนะคะ ชอบจริงๆ แล้วหมูก็ ปลาตะเพียนน้อย มีก้างด้วย มีข้าวหยำกลัวก้างติดคอ พี่ตาเท่าแล้ว เสียดายไม่มีพริกแห้งพี่น้องเจ้าขาว พริกแห้งทอด หน่อไม้ท่อนใหญ่ๆพี่น้อง มันดื้นมันซุดไม่ขึ้นพี่น้องจะกลับมันซิดซิดซิดนั่นน่ะ อร่อยเปล่า อร่อย ถามเองตอบเอง สงสัยพี่ตาหิวข้าว ตอนกลางวันไม่ได้ทานอะไรพี่น้อง 4 โมงกว่าแล้วล่ะ น้ำมูกไหล เนี่ยกินปลาตัวน้อยไม่ชอบก้างพี่น้องเจ้าค่ะ ก้างมันเยอะเบื่อ อยากกินปลาโลมาไม่มีก้าง ปลาวาฬ เดี๋ยวคราวหน้าจะไปสั่ง โทษทีพี่น้อง ไปสั่งอีกแบบหนึ่ง ปลาอีกแบบหนึ่ง เมื่อก่อนพี่ตาเคยกินอยู่นะ ตกใส่เสื้อ ก้างปลา อร่อย จกมือดีไหมเนี่ย เกรงใจ มันยาวเกินพี่น้องจ้วงมือ เสียเวลา แต่ไปแก่ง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  สลัดพี่ตาหาย มีพริกเลยพี่น้อง อ่ะ อร่อย กับผักชี นี่มาโซเฉยๆแล้วไม่กิน กินผักนี่บุญยก็เบื่อ กัดใส่ฟัน ฟันกับฟันตีกัน เอาจิ้มกับข้าวอะไร น้ำยานางแซ่บมาก กั้ง เห็ดฝรั่งผัง เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งหวานแกงเปรอะอร่อย หน่อไม้มันยาวเกิน เป็น 3 เมตร ชอบกินปลา ปลาก้างเยอะ แต่ก็อร่อย ก้างยาวมาก มันไม่ร้อนนะพี่น้อง เริ่มเป็นไข่แล้ว พี่น้องเจ้าขา คลิปนี้ก็พี่ตาก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ หวังว่าพี่น้องคงชอบคลิปนี้ของพี่ตานะคะ ช่วยติดตามพี่ตาด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและอย่าเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ